VARITDA ปล่อยซิงเกิลพิเศษในแนวดนตรี Lo-fi ในชื่อเพลง 21st 21st ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก VARITDA ศิลปินหญิงแนวป๊อปแจ๊สจาก Melodic Corner ค่ายเพลงสากลในเครือ Music Move กลับมาสะกดทุกความรู้สึกด้วยเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์และเมโลดี้สุดละมุน ถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่ลึกซึ้ง อ่อนโยน และความหมายที่ซ่อนไว้ในตัวเลข 21 สามารถรับฟังได้ตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมนี้ VARITDA หรือ อุ๋ม-วฤตดา ภิรมย์ภักดี กำลังเป็นที่น่าจับตามองของวงการเพลงป๊อปแจ๊สในไทยจากผลงานอัลบั้ม Mood 3 I'm in the Mood for Love ซึ่งได้รับการยอมรับ จนคว้ารางวัล Best Recording of the Year จากเวที The Guitar Mag Award 2024 และเพลง Never Mind ซิงเกิลก่อนหน้าที่สามารถขึ้นอันดับ 2 Cat Radio Chart คลื่นออนไลน์อินดี้อันดับหนึ่งของไทย ซึ่งถือเป็นการเปิดทางให้แนวดนตรี Lo-fi เป็นที่สนใจของทุกคนมากขึ้นในซิงเกิลล่าสุด 21st ได้ผสานดนตรีแนว Lo-fi อีกครั้งร่วมกับการให้นิยามแนวเพลง Dream Pop เป็นกลิ่นอายที่ช่วยเติมเสน่ห์ให้เพลงนี้น่าหลงใหลยิ่งขึ้น พร้อมพาทุกคนเข้าสู่ห้วงแห่งความรัก เสมือนล่องลอยอยู่ในความฝันที่ถักทอด้วยคอร์ดดนตรีแสนอ่อนโยนและเต็มไปด้วย อารมณ์สะท้อนความสัมพันธ์ที่เติบโตอย่างเรียบง่ายหนักแน่น และมั่นคงโดยใน part ของดนตรี VARITDA ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแต่งเมโลดี้ร่วมกันกับจามี่ซอง เจมี่ซอง นักแต่งเพลงชาวเกาหลี ซึ่งเพลงนี้ถือเป็นเพลงที่มีความหมายพิเศษสำหรับเธอจึงได้ร่วมถ่ายทอดความผูกพันของตัวเลข 21 นี้ให้มีความลึกซึ้งและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นและในส่วนของเนื้อร้อง ยังได้ศิลปินร่วมค่ายมากความสามารถ อย่าง PYC หรือ ปืนใหญ่ฉัตรวรา เป็นผู้แต่งเพลงนี้ให้มีความงดงามและกินใจ พร้อมการันตีคุณภาพ ด้วยฝีมือการ produce โดย นาเช่ชาน นาเช่ชาน โปรดิวเซอร์คู่ใจชาวออสเตรเลีย ความหมายของเลข 21 ที่เป็นชื่อเพลง 21st เป็นวันครบรอบแต่งงานของ VARITDA ซึ่งในเนื้อของเพลงได้สื่อสารถึงความรู้สึกโชคดีที่ได้รักและถูกรัก ความรักที่เรียบง่ายไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและโรแมนติก โดยใช้พระจันทร์และแสงจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แท้จริง เปรียบความรักครั้งนี้เหมือนกับแสงของพระจันทร์ที่มีแสงสว่างไม่ได้เจิดจ้า แต่เปล่งประกายความสวยงามอยู่เสมอ ซึ่งในมิวสิกวิดีโอ ได้ถ่ายทอดถึงความเรียบง่ายของคู่รักที่โอบกอดและดูแลกันในวันธรรมดา แต่แฝงไปด้วยความหมายให้ความรู้สึกที่อบอุ่นและอ่อนโยน ตั้งแต่วันแรกที่ทั้งคู่ได้เจอ กันจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ยิ่งนานยิ่งรู้สึกพิเศษมากกว่าเดิม พร้อมกับใส่ฉากพิเศษในช่วงท้ายมิวสิกวิดีโอให้ทุกคนได้ติดตาม